านก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปกิน ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาก็ ทักคุณป้าที่เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็แบบว่าเขาดูหลายรอบนึกถึงตอนที่เขาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ที่เขาเป็นหัวแถวแรกๆอะไรเงี้ยเขาก็พูดหรือแม้กระทั่งแบบคุณครู ที่เขาสอนเด็กนักเรียนนะครับเขาก็ได้ผมเหมือนอัดคลิปกับนักเรียนว่าแบบตั้งใจเรียนนะจะได้เป็นหัวแถวในวันหน้าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเข้าซีรีส์มันเข้าถึงกับเด็กเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็เหมือนกับว่ามันทัดใจคนดูอะครับแล้วก็ทำให้คนดูได้มีแรงบันดาลใจผมรู้สึกว่าเราก็ภูมิใจที่แบบได้มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เหมือนเราเป็นไอคอนเป็น role model ให้เด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตัวละครสันติเป็นตัวละครที่แบบว่า ทำให้เขามีไฟอะครับแบบเด็กบางคนก็เห็นบอกว่าแบบอยากจะเปิดร้านขนมปังของตัวเองเพราะดูซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมเจอมานะครับ
เราคิดไหมว่าเฮ้ยซีรีส์มันจะออกมาในรูปแบบนี้อ่ะถ้าได้นอกจากความบันเทิงนอกจากความแบบอะไรต่างๆแต่มันกลายมันมีผลพลอยได้ในเรื่องแบบนี้ด้วยตอนแรกเราคิดไหมว่าจะมีกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ได้ยังไง